ขันทีเคียงบัลลังก์ บทที่สอง ณ ลานประลองกลางวังหลวงซานชี ยามนี้ได้กลายเป็นสนามแข่งประลองฝีมือขององค์ชายทั้งสามไปเสียแล้ว เสียงดาบฟาดฟันอย่างไม่ยั้งมือ ทำเอาเหล่าขุนนาง รวมถึงนางกำนัลของแต่ละพระองค์ได้ใจหายใจคว่ำ เกรงว่าหนึ่งในสามจะมีองค์ชายไม่องค์ใดก็องค์หนึ่ง ต้องได้รับบาดเจ็บเป็นแน่หากแต่เหตุการณ์น่ากลัวเช่นนั้น คงไม่ได้เกิดขึ้นจริง เพราะฝีมือขององค์ชายทั้งสามนั้น หากได้ชมด้วยตาแล้ว ก็ไม่มีใครเหนือกว่าใครมาก เว้นเพียงแต่องค์ชายสอง หรือว่าจิ้นอ๋องแห่งวังหลวงซานชี ที่เดิมทีได้ขอเข้าร่วมฝึกทดสอบฝีมือให้กับท่านพี่และน้องชายตนเพียงเท่านั้น จิ้นอ๋องกล่าวขึ้น เหตุใดถึงจริงจังกันนัก พวกเจ้าเล่นรุนแรงเช่นนี้ ผู้คนตกใจกันแย่ เสียงดาบกระทบกันเร็ว จิ้นอ๋องไม่เสียแรงตอบโต้ เพียงแต่เป็นผู้ขอรับแรงจากดาบองค์ชายทั้งสองก็พอแล้ว องค์ชายหนึ่งกล่าวตอบ ไม่ลืมรับแรงฟาดจากดาบขององค์ชายซือเฉิง นานแล้วที่เจ้าซือเฉิงไม่ออกมาร่วมประมือกับพวกเรา วันนี้ออกนอกตำหนักมาขอประลองฝีมือทั้งที ใหญ่ข้าจะต้องอ่อนข้อให้ องค์ชายซือเฉิงยกยิ้ม ท่านพี่กล่าวเกินไปแล้ว ฝีมือข้าอ่อนด้อยนัก เหตุไม่ได้ค่อยฝึกซ้อมมานาน ใหญ่จะสู้พวกท่านได้ การประลองครานี้ข้าคงต้องขอยอมแพ้ จิ้นอ๋องกล่าวขึ้น พลางถอนตัวออกมาจากการประลองดาบ เช่นนั้นข้าคงไม่รบกวนพวกเจ้าทั้งสอง น้องซือเฉิง หลายวันมานี้ข้ามิค่อยได้เจอหน้าเจ้า เจ้าเบื่อจะประมือกับท่านพี่แล้ว ก็ไปนั่งดื่มชาที่ตำหนักข้าก่อนดีหรือไม่ องค์ชายทั้งสองที่ยังฟาดฟันดาบกันไม่หยุดในบัดนี้ เมื่อได้ฟังจิ้นอ๋องกล่าว จึงรีบหยุดการประลองลงในทันที องค์ชายชิวหลงกล่าวออกมา ใหญ่น้องข้าทั้งสองถึงได้ชวนกันไปดื่มชาข้ามหน้าข้ามตาข้าเช่นนี้ จิ้นอ๋อง ยามนี้เจ้าเดินทางกลับจากออกศึกมาก็หลายวันแล้ว จะไม่ชวนข้าไปร่วมยินดีกับเจ้าหน่อยหรืออย่างไร จิ้นอ๋องหรือองค์ชายลู่เฟยกล่าวตอบ ใจจริงข้าก็อยากชวนท่านพี่ แต่ได้ยินว่าวันนี้ฮ่องเต้อยากพบท่าน คาดว่าจะหารือกับเหล่าขุนนาง เกี่ยวกับเรื่องสืบทอดตำแหน่ง หากท่านพี่ชิวหลงมัวแต่สำราญกับพวกข้า ไม่ยอมสนใจเรื่องเตรียมการหารือ เกรงว่าฮ่องเต้จะไม่พอพระทัยเอานะพะยะค่ะ องค์ชายชิวหลงเลิกคิ้ว ยื่นดาบไปให้ทหารรับใช้ได้เก็บเข้าฝัก ก่อนจะคลี่ยิ้มแล้วกล่าวขึ้น เจ้าเป็นห่วงข้าในการเตรียมสืบทอดตำแหน่งฮ่องเต้มิน้อยเช่นนี้ ไว้ข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างเหมาะสมแน่ มือหนายื่นแตะไปที่ไหล่ของจิ้นอ๋องลู่เฟย องค์ชายซือเฉิง ถือดาบไว้ในมือก่อนค้อมตัวคำนับองค์ชายชิวหลง เวลาที่ท่านรอคอยมาถึงแล้ว ซือเฉิงขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับท่านพี่ ชิวหลงเพียงพยักหน้ายิ้มกลับไป แต่ทว่าเขายังไม่อยากหยุดการประลองดาบกับซือเฉิง จึงนึกเล่ห์กลบางอย่างขึ้นมาได้ ชิวหลงคลี่ยิ้มเล็กน้อยอย่างเจ้าเล่ห์ ข้าเพียงคิดว่าการประลองดาบกันวันนี้ หากไม่รู้ใครแพ้ใครชนะ เกรงว่าจะไม่เป็นการประลองดาบอย่างแท้จริงนะสิ น้องซือเฉิง พวกเรามาประมือกันอีกสักรอบ หากใครแพ้ ผู้นั้นต้องจ่ายค่าสุราให้กับองครักษ์ของข้าที่หอนางโลมในคืนนี้ ซือเฉิงไม่ทันรับปาก ดาบของจิ้นอ๋องก็ถูกชิวหลงชิงกลับมา คมกระบี่พุ่งมาที่หน้าอกของซือเฉิง ห่างจากแผงอกไม่ถึงหนึ่งชุน โชคยังดีที่ซือเฉิงถือดาบไว้ในมืออยู่แล้ว เขารับมือกับดาบจากชิวหลง ตวัดฟาดฟันกลับไปอย่างไม่ออมมือ จิ้นอ๋องเองกลับมีสีหน้าประหลาดใจไม่น้อย เหตุใดองค์ชายชิวหลงถึงได้มีใบหน้าจริงจังเช่นนั้น หากแค่กลัวว่าจะได้จ่ายเงินให้กับองครักษ์พวกนั้น ท่านพี่ชิวหลงไม่มีทางจริงจังมากถึงเพียงนี้ ชิงฮวายืนเฝ้าองค์ชายซือชิงฮวายืนเฝ้าองค์ชายซือเฉิงตั้งแต่ต้น บัดนี้กลับรู้สึกเป็นห่วงองค์ชายของตนขึ้นมาแล้ว เล่นรุนแรงกันเช่นนี้ เดี๋ยวก็ได้เจ็บตัว องค์ชายชิวหลงกล่าวระหว่างประลองดาบ หากเจ้าจะยอมแพ้ ก็คิดไว้เพียงว่าขันทีของเจ้าผู้นั้นจะถูกลงโทษเช่นไร หากเจ้าแพ้ข้าแล้วเจ็บตัวขึ้นมา ฮ่องเต้ไม่มีทางลงโทษเด็กน้อยอย่างเจ้า กลับจะเป็นขันทีชิงฮวาของเจ้าที่จะต้องได้รับโทษแทน คิดเช่นนั้นแล้วก็สนุกไม่น้อยเลย องค์ชายซือเฉิงได้ยินเช่นนั้น ก็ขบกราม สายตาฉายแววจริงจังขึ้น ดวงตาคมกริบจดจ้องไปที่ท่านพี่ชิวหลง ก่อนจะตวัดดาบปัดแกว่งรับมือ บ้างก็เป็นฝ่ายฟาดฟันดาบไปยังชิวหลงอย่างไม่เกรงกลัว ตอนนี้ซือเฉิงเริ่มติดกับของชิวหลงเข้าแล้ว ชิงฮวาเห็นท่าต้องมีองค์ชายไม่องค์ใดก็องค์หนึ่งต้องได้รับบาดเจ็บ เขาจึงรีบเดินเข้าไปหาจิ้นอ๋องลู่เฟยที่ยืนมองอยู่ข้างลานประลอง ชิงฮวากล่าวขึ้น เหตุใดองค์ชายทั้งสองจึงเล่นรุนแรงกันเช่นนั้น จิ้นอ๋องโปรดหยุดการประลองนี้เถิด จิ้นอ๋องลู่เฟยหันไปมองชิงฮวาที่บัดนี้มีสีหน้าตกตระหนกยิ่งนัก ลู่เฟยยิ้มกริ่มที่มุมปาก เจ้าวางใจเถอะ สองพี่น้องได้ประมือกันในรอบสามฤดูก็เป็นเช่นนี้ทั้งนั้น ชิงฮวาส่ายหน้า องค์ชายซือเฉิงไม่ได้ฝึกฝนดาบให้ครบทุกกระบวนท่า ข้าคิดว่าองค์ชายอาจได้รับบาดเจ็บได้ จิ้นอ๋องพยักหน้า ใบหน้าขันทีชิงวาดูกังวลจนจิ้นอ๋องลู่เฟยต้องรีบเข้ามาห้าม ไม่ทันที่ลู่เฟยจะเอ่ยคำใด ชิวหลงตวัดดาบออกไปกว้างประมาณสิบชุน ดาบคมกริบเฉือนเข้าที่ชายเสื้อขององค์ชายซือเฉิงขาดปลิวลิ่วลงสู่พื้น ชิ้นส่วนของอาภรณ์สีเข้มถูกคมดาบเฉือนเข้าไป ทำเอาจิงวาใจหายไปไม่น้อย จิงวาเอ่ยเรียก องค์ชาย ชิวหลงกระตุกยิ้มมุมปาก ฝีมือเจ้าถือว่ายังพอใช้ได้ แต่ก็ยังด้อยกว่าข้ามากโค ที่พนันเอาไว้ ที่พนันกันเอาไว้ คืนนี้เจ้าเป็นคนจ่ายค่าสุราที่หอคณิกาก็แล้วกัน องค์ชายซือเฉิงพยักหน้า ได้ท่านพี่ เมื่อชิงฮวาได้ยินเช่นนั้น แน่นอนว่าเขาไม่ได้เห็นด้วยกับคำชวนขององค์ชายชิวหลง ได้โปรดองค์ชายทั้งสอง ลองไตร่ตรองหาบทลงโทษแก่ผู้แพ้ใหม่เถิด ไปยังสถานที่เช่นนั้น หากฮ่องเต้ทรงทราบ คงมิใช่เรื่องดี องค์ชายซือเฉิงกล่าวขึ้น มิใช่เรื่องดีเช่นไร ข้าคิดว่าการได้ร่ำสุราในสำนักโคมเขียวเช่นนั้น บุรุษทุกคนก็ชอบใจยิ่ง ชิงฮวายืนนิ่งเงียบ ชิวหลงยิ้มกลิ่มมุมปาก หากเจ้ากังวล ใหญ่เจ้าไม่ตามองค์ชายไปด้วยเล่า ขันทีชิงฮวา จิ้นอ๋องมองเสี้ยวใบหน้าของชิงฮวาที่ยังใช้แววกลัดกลุ้มใจ องค์ชายซือเฉิงเอ่ยพร้อมกับส่งดาบให้ทหารได้เก็บเข้าฝัก แน่นอนว่าขันทีของข้าต้องตามไปด้วยอยู่แล้ว หากข้าไปไหนล้วนต้องมีเจ้าตามติดข้าไม่ควรให้ห่างกาย การประลองได้ชี้ผู้แพ้ผู้ชนะแล้ว เช่นนั้นข้ากับท่านพี่ลู่เฟยต้องขอตัว ขันทีชิงฮวาถูกองค์ชายลากตัวมายังตำหนักของท่านจิ้นอ๋องลู่เฟย โดยไม่ได้สนคำคัดค้านที่ยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างเดินทางมายังตำหนัก ชิงฮวาพูดขึ้น องค์ชาย ข้ารู้ว่าองค์ชายได้ยินสิ่งที่ข้าเอ่ยเมื่อครู่ เหตุใดจึงไม่ยอมฟังข้า องค์ชายซือเฉิงกล่าวเสียงเรียบ เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าไม่ได้ฟังสิ่งที่เจ้าพร่ำพูดไม่ยอมหยุดปาก เมื่อครู่เจ้ายังเอ่ยว่าข้าได้ยินเจ้า แต่ท้ายประโยคเจ้ากลับพูดว่าข้าไม่ยอมฟังเจ้า ขันทีเช่นเจ้า คำพูดไม่น่าเชื่อใจได้เสียจริง ชิงฮวายังคงจ้องมองแผ่นหลังขององค์ชายซือเฉิงด้วยสายตาคล้ายจะกินเลือดกินเนื้อ ชิงฮวาจำต้องสูดหายใจเข้าหนึ่งทีก่อนกล่าวขึ้น คำพูดขององค์ชายมีเหตุผลที่ว่าบุรุษมักชอบใจเมื่อได้ไปร่ำสุราที่สำนักโคมเขียว แต่สำหรับเชื้อพระวงศ์เช่นองค์ชายทั้งสามมิควรยิ่งนัก องค์ชายส่งเสียงคำรามในลำคอก่อนปล่อยให้ขันทีชิงฮวาเป็นอิสระ ร่างสูงสง่ากว่าองค์ชายทั้งสองหยุดฝีเท้าเอาไว้ ใบหน้ารูปงามผินกลับมามองชิงฮวาที่ยืนทำหน้าเรียบเรื่อยรอคำเอ่ยจากองค์ชายตรงหน้า เจ้าก็รู้ว่าท่านพี่ชิวหลงจงใจหาเรื่องข้า เหตุใดข้าจำต้องยอม หากข้ามิคล้อยตามคำพูดแสนเย่อหยิ่งนั่น เดี๋ยวเจ้าชิวหลงก็หันมาเล่นงานข้าผ่านเจ้าอยู่ดี เมื่อครายังเด็กกันทั้งสามพระองค์ องค์ชายชิวหลงถือว่าเป็นองค์ชายที่ถูกผู้คนลือเรื่องว่ามีนิสัยก้าวร้าว มักมีนิสัยอยากเอาชนะ ชอบการแข่งขันต่อสู้เป็นที่สุด องค์ชายซือเฉิงใหญ่จะไม่รู้ว่าชิวหลงผู้นี้คิดจะกลั่นแกล้งให้ซือเฉิงตกเป็นลิ่วล้อ ในภายภาคหน้า หากเจ้าชิวหลงผู้นั้นได้กลายมาเป็นฮ่องเต้ขึ้นมาจริงๆ วังหลวงแห่งนี้คงได้วุ่นวายอยู่ไม่น้อย จินอ๋องลู่เฟยเดินตามองค์ชายซือเฉิงและขันทีชิงฮวามาภายหลัง ก็พบว่าทั้งสองกำลังพูดคุยกันบรรยากาศดูตึงเครียด เหตุใดไม่เข้าตำหนักข้าสักที มีเรื่องอันใดก็เข้าไปคุยกันด้านในก่อนเถอะ ข้าให้องครักษ์ได้เตรียมชามาไว้แล้ว องค์ชายลู่เฟยเดินนำทั้งคู่เข้าไปยังตำหนักอี้หลัน สององค์ชายนั่งอยู่บนโต๊ะหยกขาว ภายในตำหนักอี้หลัน ในห้องดูกว้างขวางมิน้อยไปกว่าตำหนักเซินจีขององค์ชายซือเฉิงเลย หากแต่ตำหนักอี้หลันมีต้นไม้ตามทางเดิน มีหินขาววางประดับตกแต่งอยู่ด้านหน้า ภายในตำหนักก็มีโต๊ะหยกขาวพร้อมที่นั่งสามตั่ง บนโต๊ะเล็กมีเตากำยานตั้งวาง โชยกลิ่นหอมดอกเหลียนฮวา ชวนให้ผ่อนคลายไม่น้อย ชิงฮวาได้ขอตัวไปรอองค์ชายด้านนอกในทันที องค์ชายซือเฉิงรับชาจากท่านพี่ลู่เฟยขึ้นมาจิบ จิ้นอ๋องลู่เฟยเอ่ยขึ้น ขันทีของเจ้าดูเหนื่อยใจกับเจ้าทุกคราเมื่อข้าได้พบหน้าเสียจริง ใหญ่เจ้าดื้อกับขันทีนัก ก่อนหน้าข้าเห็นเจ้าคอยเอาอกเอาใจขันทีชิงฮวาผู้นั้น บัดนี้กลับดูคล้ายผัวเมียทะเลาะกันทุกวัน องค์ชายซือเฉิงยกชาขึ้นมาจิบจนหมดจอก กล่าวตอบเสียงเรียบเรื่อย เดิมทีข้าก็เป็นเช่นนี้ ไม่ว่าเมื่อใดข้าก็ยังปฏิบัติต่อชิงฮวาเช่นเดิม คนที่เปลี่ยนไม่ใช่ข้าซะหน่อย องค์ชายลู่เฟยยิ้มกริ่ม เอาน่า ยายเจ้าต้องครุ่นคิดให้มากความ ยามนี้เจ้าเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ไม่นานคงถูกท่านพ่อหาคู่ครองมาให้ หากเจ้าเหนื่อยจะทะเลาะกับขันทีของเจ้า ก็รีบเข้าพิธีมงคลคู่เสีย นั่นนับว่าเป็นคำพูดที่คล้ายจะหวังดี แต่หากองค์ชายซือเฉิงได้ยินแล้ว กลับรู้สึกระคายหูชอบกล ให้รีบเข้าพิธีมงคลคู่หรือ หากเป็นเช่นนั้น ซือเฉิงยอมอยู่กับขันทีชิงฮวาไปตลอดไม่ดีกว่าหรืออย่างไร องค์ชายซือเฉิงกล่าว ขณะที่เติมชาลงจอกอยู่ว่า ข้าไม่อยากนึกถึงชีวิตคู่ ท่านพี่ยังไม่ได้แต่ง เหตุใดข้าจะแต่ง หากท่านพ่อหาคู่มาให้ข้าจริง ข้าขอออกรบเป็นแม่ทัพเช่นท่านไม่ดีกว่างั้นหรือ จินอ๋องลู่เฟยหัวเราะค้ำคันกับคำกล่าวขององค์ชาย เจ้านี่ช่างวาจาทันคนยิ่งนัก เป็นแม่ทัพเช่นข้าก็ไม่ได้ง่าย เพียงแต่ไม่ต้องรับรู้เรื่องราวในวังหลวงแห่งนี้ก็สุขใจแล้ว ลู่เฟยยกชาขึ้นดื่ม นั่งพูดคุยปรับทุกข์กับซือเฉิงอยู่นาน เติมชาไปจอกก็ยังพูดคุยเรื่องมากมายไม่มีเบื่อ โถงประจิมในวังหลวง บัดนี้มากมายไปด้วยเหล่าขุนนาง รวมถึงอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวา องค์ชายชิวหลงนั่งอยู่บนที่ประทับด้านหน้าบัลลังก์ของฮ่องเต้ ในยามนี้หลายฝ่ายได้เข้าประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับกำหนดราชพิธีแต่งตั้งฮ่องเต้องค์ใหม่ หรือเรียกพิธีนี้ว่าส่งมอบตรามังกรทองคำให้กับฮ่องเต้คนปัจจุบัน ข้าธิดาพยากรณ์แห่งเมืองกู้เมิ่ง ขอคำนับฮ่องเต้เพคะ เสียงของธิดาพยากรณ์ก้มหน้าลงคำนับฮ่องเต้ หน้าผากนางจรดพื้นเสียงดัง ฮ่องเต้พยักหน้าหนึ่งที ก่อนจะกล่าวถาม ดี ฤกษ์พิธีมงคลสมรสขององค์ชายสาม ที่ข้าไหว้วานให้หัวหน้ากองราชพิธีแจ้งเจ้าไป ได้ความว่าอย่างไร รายงานมาให้ข้าได้ฟังซิธิดาพยากรณ์ ธิดาพยากรณ์เงยหน้าขึ้น ก้มมองพื้นไม่สบตาฮ่องเต้ สองมือคำนับก่อนกล่าวว่า ฤกษ์ที่เหมาะในการหาคู่สมรสขององค์ชายซือเฉิงเป็นยามซื่อในวันที่เก้าเดือนเก้าว่ากันว่าเป็นเทศกาลชงหยาง หญิงสาวนิยมชมดอกไม้ในยามนี้ คาดว่าการจัดหาสาวพรหมจรรย์ในวัยเท่ากับองค์ชายซือเฉิง ยามนี้จักเป็นยามที่เหมาะสมยิ่งนักเพคะฝ่าบาท เมื่อฮ่องเต้ได้ยินเช่นนั้น สายตาก็กวาดมองหาองค์ชายซือเฉิงที่บัดนี้ยังมิเข้าประชุมอยู่อีก ดี หัวหน้ากองราชพิธีก็จงเตรียมการตามที่ธิดาพยากรณ์ผู้นั้นได้รายงาน หากแต่ยามนี้เหตุใดองค์ชายซือเฉิงยังไม่มาเข้าร่วมหารือในงานพิธีมงคลของตน เมื่อชิวหลงได้ยินเช่นนั้นจึงกล่าวแทรกขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยว่า ยามนี้น้องซือเฉิงกำลังดื่มชาอยู่ที่ตำหนักอี้หลันกับน้องลู่เฟย เป็นความผิดของชิวหลงที่ลืมแจ้งวาระครั้งสำคัญเช่นนี้ ฮ่องเต้ทรงกล่าวประเด็นอื่นก่อนเถิด ข้าได้ให้องครักษ์ไปตามองค์ชายซือเฉิงแล้ว ประเดี๋ยวคงมาแน่ ชิวหลงคำนับฮ่องเต้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะนั่งลงด้วยใบหน้าเจ้าเล่ห์ เสียงผีผาส่งเสียงดังมาถึงด้านนอกของสำนักโคมเขียว บริเวณด้านหน้าหอคณิกา ยามนี้มีเหล่าทหารและองครักษ์นับสิบยืนยิ้มกริ่มดีใจ เชยชมบรรดาคณิกาที่ยืนคอยอยู่หน้าบริเวณ จิ้นอ๋องลู่เฟยกล่าว ถึงแล้วที่ร่ำสุราพร้อมเสียงเพลงอันไพเราะ มีหญิงงามกับเสียงเพลงยามอยู่ด้วยกันแล้วช่างทำให้เพลินไม่รู้ลืมเสียจริง องค์ชายซือเฉิงกระตุกยิ้ม ดี งั้นก็เข้าไปกันเถิดท่านพี่ อย่าได้มัวยืนให้เสียเวลานักเลย องค์ชายได้นำทีมเข้าสำนักโคมเขียว แน่นอนว่ามีขันทีชิงวาเดินตามหลังองค์ชายเข้ามาด้วยเช่นกัน หากแต่มีนางคณิกาผู้หนึ่งเดินเข้ามาขวางร่างของชิงวาเอาไว้ สำนักของข้ามิอนุญาตให้ขันทีเข้า ชิงฮวาไม่เอ่ยคำใด องค์ชายซือเฉิงพิ้นตัวกลับมามอง ก็พบว่าขันทีของตนนั้นถูกผู้หญิงนางหนึ่งยืนขวางทางอยู่จึงรีบเดินเข้าไปขวาง เหตุใดเจ้ายืนนิ่งเช่นนั้น แม่นาง ชายผู้นี้ถึงแม้ว่าจะเป็นขันทีก็จริง แต่เขาเป็นผู้ติดตามข้า หากเจ้ารู้เช่นนั้นแล้ว เจ้าจะปล่อยตัวให้ขันทีของข้าตามข้าเข้ามาได้หรือไม่ มาวันนี้ข้าเป็นเจ้ามือ หากเจ้าไม่ยอม ข้าจะได้พาทหารพวกนั้นกลับไปด้วย องค์ชายซือเฉิงยกถุงเงินขึ้นมา หญิงคณิกาผู้นั้นจ้องถุงเงินจากองค์ชายตาไม่กระพริบ ช่างดูจากตาสองคู่แล้วคงหนักไม่ใช่น้อย แม่นางผู้นั้นกล่าวพร้อมพยักหน้าส่งยิ้มย่องตอบองค์ชาย ขออภัย หากข้าเข้าใจผิดไป เชิญองค์ชายและขันทีผู้นี้เถิด ต้องการสิ่งใดแม่นางเหล่านั้นจะดูแลพวกท่านเอง